ความจริงในใจที่เขาอยากบอกกับคุณในตอนนี้คืออะไร ขอไพ่เปิดใจเขาที เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อย The Moon พลังงานของคนราศีมีน สี่เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เก้าถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เจ็ดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟนะคะ ราศีมีนอยู่ในธาตุน้ำเนาะ ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดค่อยเคลียร์หรือเปล่านะคะ The Moon เนาะ ความวิตกกังวล ความหม่นหมอง ความเศร้านะคะ กลางคืน มืดสลัวไม่ชัดไม่เคลียร์ เก็บหัวใจนะคะ มีตัวเลือก มีทางเลือก แต่ก็ยังอยากไปต่อ ยังไม่ถอดใจนะคะ หรือว่าต่อสู้กับความคิดของตัวเอง ความสับสนในความรู้สึกในความคิดของตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างดีกว่า ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ เขาจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของเขาหน่อย The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็5เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน พลังงานของเขามาครบทุกธาตุนะคะ ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดินนะคะ เป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบผูกมัดไหม หรือว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่กับปัจจุบันไม่กลัวความท้าทายการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ เป็นคนอบอุ่นใจดี เป็นคนสุขุม เป็นคนที่ พร้อมลุยพร้อมเสี่ยงไหมนะคะ หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยากทำ เป็นคนที่ไม่ถอดใจกับอะไรง่ายๆนะคะ แม้ว่าจะพบเจอปัญหาพบเจออุปสรรคหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้อีกนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้หน่อยนะคะ เกิดอะไรขึ้น ความลับนะคะ 7 ดาบ The Empress 8 ดาบ เด็กถือไม้ คุณกับเขามีประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่างมีปัญหาอุปสรรคในความสัมพันธ์เกิดขึ้นไหมนะคะ เหมือนว่าหาทางออกในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้ ตัวเขาเองนะคะ ตอนนี้คุณกับเขามีการหยุดพูดหยุดคุยกันไปด้วยหรือเปล่า The Fool นะคะ เหมือนกับเขาแยกไปใช้ชีวิตของเขาแล้วไหมนะคะ หรือว่ายังไง แต่ว่าความรู้สึกที่เขาเก็บซ่อนไว้ ความลับที่เก็บซ่อนไว้ คุณยังเป็น The Empress ในใจเขา เขายังคงรอคอยวันหนึ่งที่จะได้กลับมาพบเจอกันมาพูดมาคุยกันอยู่นะคะ เรามาดูกันต่อ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความจริงในใจเขาอีก ขอความจริงในใจของเขาในตอนนี้ที่อยากบอกกับคุณหน่อย ขอความจริงในใจเขาที่อยากบอกกับคุณหน่อยนะคะ ความจริงในใจของเขาในตอนนี้ที่รู้สึกกับคุณหรืออยากบอกกับคุณคืออะไร เด็กถือเหรียญ เขาไปโฟกัสที่การงานการเงินสร้างฐานะให้มีความมั่นคงไหม พลังงานของเด็กถือเหรียญเป็นคนที่มีจิตใจแน่วแน่มั่นคงนะคะ ดังนั้นเรื่องมือที่3หรือว่ามีคนอื่น หรือว่าการนอกใจน่าจะตัดไปได้เลย เฝ้าคอยรอคอยอนาคตที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่าตอนนี้อยู่ห่างไกลกันไหมนะคะ หรือว่าอยากสร้างฐานะให้มีความมั่นคงกว่านี้ก่อน อาจจะทำงาน2งานจนไม่มีเวลาหรือว่าอาจจะอยู่ห่างไกลกับคุณก็ได้นะคะ 10 ถ้วยอนาคตที่เขาเฝ้าคอยเฝ้ารอก็คือการสร้างครอบครัวการมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นสร้างครอบครัวไปด้วยกันกับ The Empress ในใจเขานะคะ ขอเวลาให้เขาอีกหน่อยเนาะแล้วก็คิงถือถ้วยนะคะ เป็นคนที่ อยากเป็น Family Man นะคะ ไม่อยากให้คนที่เขารักต้องลำบากที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับเขานะคะ ก็เลยอาจจะต้องสร้างฐานะหรือว่าไปโฟกัสที่หน้าที่การงานให้มั่นคงก่อน 5 เหรียญที่ขึ้นมาในพลังงานของเขาตรงนี้นะคะ อาจจะหมายถึงการเงินติดขัดหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ หากเป็นคนที่เคยพูดคุยเคยคบกันนะคะ เป็นพลังงานของการกลับมาคืนดีนะคะ กลับมาพูดคุยกลับมาเข้าใจกัน ความจริงในใจที่เขาอยากบอกกับคุณก็คือ หากว่าวันหนึ่งที่เขาพร้อมหน้าที่การงานพร้อม อนาคตของเขาพร้อม คุณยังเป็นคนเดียวที่เขายังอยากให้เป็นครอบครัวหรือว่าสร้างครอบครัวเขาจะกลับมาหาคุณนะคะ กลับมาคืนดี กลับมาพูดคุย กลับมาสร้างความรู้สึกดีๆนั้นอีกครั้งนะคะ หรือว่าทุกวันนี้ก็ยังจำเรื่องราวความรู้สึกดีๆนั้นที่เคยมีร่วมกันกับคุณได้เสมอไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ พลังงานของคุณกับเขาก็น่าจะเป็นคนที่คบกันอยู่นะคะ ไม่ใช่คนที่เลิกลาเนาะ เพียงแต่ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง รู้สึกไม่ชัดไม่เคลียร์ เป้าหมายไม่ชัดเจน ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปได้ไกลเท่าไหร่ แล้วตัวเขาเองก็ดูเหมือนเดินบนเส้นทางของเขาเองนะคะ เหมือนไม่ค่อยได้ปรับจูนเข้ามาตรงกลางระหว่างคุณกับเขาสักเท่าไหร่ ไปโฟกัสที่หน้าที่การงานสร้างฐานะมองหาความก้าวหน้านะคะ อาจจะเพราะว่าการเงินเป็นปัจจัยหลักก็ได้นะคะ ความลับที่เขาซ่อนไว้นะคะ ก็คือเขารู้สึกว่าตอนนี้เขายังหาทางออกในชีวิตไม่ได้ แต่ว่าคุณยังเป็น The Empress ในใจเขา แล้วเขาก็ยังรอคอยวันใหม่นะคะ อนาคตที่ดีที่เขาจะได้กลับมาหาคุณนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงนะคะ แค่ขอโฟกัสที่หน้าที่การงานก่อนเนาะ สร้างฐานะก่อนนะคะ แล้วเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจ หากว่าเขามีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะ เขาก็จะเปิดใจให้กับคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็คือความจริงในใจเขาที่อยากบอกกับคุณในตอนนี้นะคะ